Beep beep.
Chicken, chicken.
สวัสดีค่ะ ในที่สุดหน้าร้อนก็มาถึงนะคะ วันนี้จะหยุดกับทำกับข้าวสักวัน เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดสวนรอบบ้าน แล้วก็จะมาปลูกผักไทยบางชนิดนะคะ Hi guys, today I will stop cooking because finally we get summer here. So I will do a little bit of clean up my yard and plant some stuff like my Thai herb and my garden. ขอบคุณทุกคนนะคะ
อันนี้จอบบ้านเราค่ะ ขนมาจากเมืองไทยเลยนะคะเนี่ย ซื้อมาทำสวน ได้มาสองอัน สามีมาซื้อด้ามให้ This hoe I got it from Thailand. It's very good. That's how my family in Thailand they use to make a dice or to do their farming by hand. That's just this one. นะคะ อันนี้จะเป็นต้นหอมที่นี่เขาเรียกว่า onion chive นะคะ มันจะกลับมาทุกปีเลย แต่ว่าปีนี้มันจะขึ้นเยอะมาก มันจะเป็นเหมือนแบบพวกวัชพืชเลยอะค่ะ แต่ว่ากลิ่นเหมือนหอม รสชาติเหมือนหอมเลยนะคะ ก็จะเก็บไว้นิดหน่อย จะเก็บไว้แค่ต้นเดียว เพราะมันจะกระจายต้นใหญ่มาก แล้วก็ที่เหลือจะดึงทิ้งนะคะ So I have my onion chive everywhere in my garden now. I just gonna keep one plant because they grow like weed. So I will pull some out and will keep some to make some dish. I don't know what I'm gonna make with it yet, but I will keep some.
อันนี้จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวจะย้ายไปปลูกที่อื่นมันมาเกิดในสวนสตรอเบอรี่ อันนี้มันกลับมาจากปีที่แล้วอะค่ะ ทำเมื่อปีที่แล้ว This one is came back from last year, but we try to kind of like redone our garden bed, so we're gonna move thing around a little bit today. And that's a crazy kid. My crazy kid chatting with his girlfriend. Hi, Rai.
Hi, Mom. How's it going?
อันนี้ต้นรูบาบนะคะ กำลังเกิด ยังต้นเล็กๆอยู่เลย เดี๋ยวต้นใหญ่ก็เอามาทำแกงส้มเนาะ จะเป็นสวนราสเบอร์รี่นะคะ สวนราสเบอร์รี่ เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดหน่อย นี่สวนราสเบอร์รี่ ต้องมาตัดกิ่งก้านมันทิ้งหน่อยอะค่ะ ไม้ฝรั่งของปีที่ หวังว่ามันจะเกิดทัน เพราะว่าที่นี่หน้าร้อนนะแป๊บเดียว Here it is, guys, my Thai plant that I grow today. I hope they will survive for this season. Hope the winter just not come that quick this year. นี่นะคะ เป็นบ้านเก็บผัก Here is my greenhouse. Is my old refrigerator, so I can keep all my plant here overnight. เดี๋ยวเก็บค้างคืนไว้ที่นี่นะคะ มันก็จะได้ไม่หนาวตาย ก็นี่ค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ทำได้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ Yeah, today we didn't get much done. We just got strawberry bed done and a little transplant, clean up the weed, have a little bucket of weed. Hope you guys enjoy my video. Please like, subscribe and share to your friend. Thank you for watching. See you next video. ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
Beep beep.
Chicken, chicken.